เหลือบัดนี้ในวาระดิถีปีไม่นี่ปอฉลาดบ่มีหยัง
เคาท์ดาวน์พี่น้องเคาท์ดาวน์ได้เวลาทำการ
มีแตะสอขอสอสิส่งแฟนดอกทางบ้าน
เวลาทำการเลิกงามยามดีไปแล้ว
เสขอบนบานเอิญหลวงพ่อพาดดอกตั้งเสเด้อแม่เด้ออำนาจคุณภาษีจะมาปกซอยปองสนองให้อยู่เจริญ
สวยงาม
ท่านแม่นปีไม่แล้วแก้วลังลงมามือเด้อพี่น้อง ให้ดินทองไฟเหลืองสิหุงเหืองดอกเบื้องฟาง สมเด็จองค์ของข้าขอเดชะลาชายของตุ่มหุ่มที ขอองค์พระบารมีสมเด็จองค์อยู่เก่าอย่ามีเศร้าดอกมนมอง ศาสนาพี่น้อง โอ้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้ มาบัดนี้ศาสนาพี่น้องขึ้นเสือดอกเลือเสีย